ค่ะก็ขอลงประเด็นเลยนะคะว่าก่อนอื่นไม่อยากจะให้ยึดกับคำว่าพลังงานราคาถูก คำว่าถูกอาจจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคนะคะแต่ว่าอาจจะกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมและถูกวันนี้ อาจจะหมายถึงแพงในวันหน้าก็ได้ เพราะว่ายกตัวอย่างค่ะเมื่อสองปีที่ผ่านมาที่ราคา แอล เอ็น จี ในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นณตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาครัฐมีมาตรการในการตรึงราคาค่าไฟอยู่ แต่ผู้ประกอบการผลิตไฟฟ้าโดยเฉพาะผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนขนาดเล็กนะคะขาดทุนค่อนข้างมากเลยนะคะ และการที่ภาครัฐมีการตรึงราคาค่าไฟหรือราคาพลังงานในระยะเวลายาวที่ทำให้ราคานั้นไม่สะสะท้อนกับต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงนั่นหมายถึงภาระหนี้ที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นราคาค่าไฟนะคะตอนนี้ก็เป็นภาระหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ต้องร่วมกันชำระหนี้ก็คือประชาชนคนไทยทุกคนที่ต้องร่วมกันจ่ายค่าไฟสูงขึ้นในอนาคตจึงอยากให้ทุกคนค่ะหันมาให้ความสำคัญกับที่ หลายท่านนะคะได้มีการพูดถึงว่าคำว่าพลังงานที่เป็นธรรมมากกว่าเพราะว่าจะเป็นราคาที่จะรักษาสมดุลของระบบเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เป็นราคาที่รับได้ของทางผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ ดังนั้นแล้วขอลงไปที่ทางออกหรือเครื่องมือที่น่าจะเป็นตัวช่วยให้พลังงานของประเทศไทยนั้นเป็นราคาที่เป็นธรรมมากขึ้นนะคะทาง TDRI ขอเสนอสี่เครื่องมือเครื่องมือแรกนะคะก็คือเครื่องมือที่จะคิดว่าทำได้ง่ายที่สุดเห็นผลเร็วที่สุดนะคะจนไปถึงเครื่องมือท้ายๆก็คืออาจจะต้องอาศัยความร่วมมือกับหลายภาคส่วนแล้วก็เห็นผลได้ช้าหน่อยนะคะขอเริ่มจากว่าภาครัฐควรให้มีการสนับสนุนในเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานให้กับประชาชนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายภาครัฐสำหรับที่จะต้องมีการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าต่างๆด้วยถ้าไม่จำเป็นนะคะสองค่ะก็คือปรับโครงสร้างราคาพลังงานโดยเฉพาะราคาค่าไฟนะคะสามก็คืออยากให้มีการทบทวนร่างแผน พี ดี พี ใหม่เพื่อลดค่าใช้จ่ายทางด้านการสร้างโรงไฟฟ้าที่จริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะคะสุดท้ายค่ะแน่นอนว่าประเทศไทยของเราต้องมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นแต่เนื่องจากในช่วงการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานนั้นอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เสถียรภาพของพลังงานสะอาดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะดังนั้นแล้วเราควรต้องมีการใช้แก๊สธรรมชาติเป็นตัวเสริมความมั่นคงอยู่แต่ว่าเราก็ควรที่จะหาแหล่งแก๊สธรรมชาติที่ตอบโจทย์สมดุลพลังงานอย่างที่ท่านปลัดได้เรียนตอนต้นนะคะในเรื่องของความมั่นคงและในเรื่องของราคาที่ดีกว่าแก๊ส แอล เอ็น จี นะคะ เครื่องมือแรกนะคะก็คือเรื่องของที่ ภาครัฐควรให้ความสำคัญกับเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานก่อนแผนพัฒนา พี ดี พี ด้วยซ้ำสองแผนถ้ามองง่ายๆคือจะเป็นอยู่กันคนละขั้วคือแผน อี อี พี หรือแผนอนุรักษ์พลังงานจะเป็นแผนทางด้านอุปสงค์คือการจัดการความต้องการใช้พลังงานในขณะที่แผน พี ดี พี จะเป็นฝั่งอุปทานพอดีเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะคะไม่ใช่วิศวะอาจจะใช้คำพวกนี้นิดนึงเอ่อเป็นฝั่งอุปทานก็คือในเรื่องของการจัดหาพลังงานไฟฟ้าเพิ่มเติมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆค่ะเวลาเราจะไปแบงก์กู้เงินเพื่อจะซื้อบ้านเราควรที่จะมาดูว่าเราสามารถประหยัดอะไรที่บ้านเราได้มากที่สุดก่อนแล้วที่ขาดจริงๆค่อยไปกู้เหมือนกันค่ะว่าถ้าภาครัฐ ให้ความสำคัญให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ค่าใช้จ่ายพลังงานของประชาชน ส่วนที่เหลือนะคะที่ยังขาดที่เรียกว่าไฟฟ้าหรือพลังงานที่ยังขาดค่อยจัดหาเพิ่มเติมจากแผน พี ดี พี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของที่ ภาครัฐเองอาจจะลดค่าใช้จ่ายทางด้านการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าที่จริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นถ้ามีการใช้พลังงานอย่างประหยัดนะคะ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาค่าไฟ โดยต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากต้นทุนค่าเชื้อเพลิงนะคะ และค่าเชื้อเพลิงก็คือค่าแก๊สที่เป็นส่วนประกอบใหญ่ และถ้าลงไปอีกแก๊สที่ทำให้ราคาค่าไฟสูงก็คือแก๊ส แอล เอ็น จี ดังนั้นแล้วถ้าเราจะมาวิเคราะห์ค่ะว่าโครงสร้างราคาค่าไฟส่วนไหนที่ราคา แอล เอ็น จี ส่งผลกระทบบ้าง ก็มีอยู่สองส่วนคือส่วนที่เป็น pool gas กับส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการสร้าง แอล เอ็น จี Terminal นะคะ ขอไปที่ pool gas ก่อน ตอนนี้ภาครัฐเราเปิดเสรีการนำเข้าแก๊สแล้วนะคะ คือซึ่งเป็นนโยบายที่ถูกต้องเรามาถูกทางแล้ว แต่อาจจะยังเดินไม่สุด เนื่องจากว่าการเปิดเสรีการนำเข้าแก๊สนี่จะมี pool manager ที่ทำหน้าที่ในการคำนวณราคานะคะ มีการ forecast price อยู่ สิบหก เดือนล่วงหน้า นั่นหมายความว่า shipper ค่ะ สามารถนำเข้าแก๊สได้ตามโควต้าที่ได้รับการจัดสรรถ้าราคาต่ำกว่าราคาที่มีการกำหนดไว้นะคะ จะเห็นได้ว่ากลไกนี้ค่ะจะไม่สะท้อนให้เกิดการแข่งขันทางด้านราคาอย่างแท้จริง เพราะว่าถ้าให้เกิดการแข่งขันเนี่ยนั่นหมายความว่า shipper ที่นำเข้าได้ในราคาที่ถูกที่สุด ก็ควรที่จะนำเข้าได้ในปริมาณที่มากที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดการแข่งขันทางด้านราคาก็จะทำให้ตัว pool price เนี่ยลดลงได้ ต้นทุนค่าไฟก็จะลดลงได้นะคะ แต่มาตรการนี้ก็เข้าใจค่ะว่าอาจต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าจะต้องมีนโยบายในการ ป้องกันในเรื่องของการผูกขาดนะคะ ส่งเสริมการแข่งขันทางด้านราคานะคะ อีกนโยบายหนึ่งเอ่อโทษทีค่ะ อีกโครงสร้างราคาค่าไฟหนึ่งที่ราคา แอล เอ็น จี ส่งผลกระทบก็คือเรื่องของการสร้าง แอล เอ็น จี Terminal นะคะ ปัจจุบันเรามี แอล เอ็น จี Terminal อยู่ สอง Terminal ที่เปิดใช้งานแล้ว และใช้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพ ตอนนี้เรากำลังสร้าง แอล เอ็น จี Terminal สาม อยู่ ถ้าทุกท่านพิจารณาจากกราฟทางด้านขวามือค่ะ นี่มาจาก Gas Plan สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จะเห็นได้ว่าในกรณีที่เป็น worst case จริงๆ คือเราไม่เราไม่สามารถนำเข้าแก๊สจากเมียนมาได้ เราก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ แอล เอ็น จี Terminal สาม สำหรับภาคการผลิตไฟฟ้า แต่เข้าใจค่ะว่านี่เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ อาจจะมีบางวันในช่วงปีที่จะต้องมีการใช้ แอล เอ็น จี Terminal สาม อย่างเช่นช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง จึงขอขอขอเสนอข้อเสนอว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ภาครัฐมีการแยก asset ให้ชัดเจนนะคะว่า asset ส่วนไหนของ แอล เอ็น จี Terminal ที่ใช้เพื่อการผลิตไฟฟ้าสำหรับประโยชน์ของประชาชน ที่เราเรียกว่า regulatory asset และ asset ไหนนะคะที่เป็นของ ประโยชน์ของภาคธุรกิจที่เราเรียกว่า commercial asset เพื่อไม่ให้ต้นทุนที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประชาชนในการผลิตไฟฟ้านั้นถูกส่งผ่านมายังประชาชนในรูปค่าไฟ สุดท้ายนะคะก็คือเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งก็คืออยากจะให้มีการทบทวนร่างแผน พี ดี พี ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเรามีการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงเกินจริงมาตลอดนะคะและร่างแผน พี ดี พี ฉบับนี้ก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าเรามีการใช้ตัวเลขการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดของแบงก์ชาตินะคะมาคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้า ตัวเลขการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นส่งผลมาให้มีการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงขึ้นและส่งผลให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมที่ท้ายที่สุดแล้วอาจจะไม่มีการเดินเครื่อง นะคะแต่อย่างไรก็ตามโรงไฟฟ้าเหล่านี้ไม่มีทางขาดทุนเพราะว่ามีการทำสัญญาระยะยาวกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในรูปแบบ cost plus ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีการเดินเครื่องเลยก็จะได้เงินค่าชดเชยที่เราเรียกว่าค่าความพร้อมจ่าย ซึ่งค่าความพร้อมจ่ายนี้ก็คือภาระหนี้ของกฟผ.และผู้ที่ต้องร่วมกันชำระหนี้ก็คือคนไทยทุกคนที่ต้องจ่ายค่าไฟที่แพงขึ้น ตัวเลขที่น่ากลัวก็คือว่า สิบหก ปีที่ผ่านมาคนไทยเราเสียค่าความพร้อมจ่ายกับโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องถึง ห้าแสน กว่าล้านบาทนะคะ และตรงนี้นี่เองเรากำลังจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าเพราะว่าร่างแผน พี ดี พี ฉบับนี้ มีแผนในการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มเติมอีกนะคะโรงไฟฟ้าบางโรงอาจจำเป็นจะต้องมีการก่อสร้างเพราะว่าเป็นโรงที่ทดแทนโรงเก่านะคะแต่โรงไหนที่ ถ้าภาครัฐมีการทบทวนว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีการก่อสร้างเพราะว่าการคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้านั้นสูงเกินจริงถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ชะลอการก่อสร้างตรงนั้นส่วนส่วนโรงไฟฟ้าที่จำเป็นจะต้องมีการก่อสร้างนะคะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีการทบทวนในเรื่องของสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวนะคะไม่ให้เป็นแบบ cost plus อีกต่อไปเพราะว่าก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะแล้วก็ภาระของประชาชนในรูปของค่าไฟนะคะ สุดท้ายก็เดี๋ยวน่าจะมีคำถามต่อเนื่องเกี่ยวกับ OCA นะคะการที่ประเทศไทยเราต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นแน่นอนว่าเพื่อตอบโจทย์สมดุลทางด้านพลังงานนะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้เทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานนั้นยังไม่ได้ตอบโจทย์เสถียรภาพของพลังงานสะอาดทั้งความมั่นทั้งในเรื่องของความมั่นคงนะคะแล้วก็ในเรื่องของความราคาอาจจะยังไม่ได้ตอนนี้อาจจะมองว่าไม่เห็นว่าถูกที่สุดเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วนะคะตรงนี้ก็คืออยากจะเสนอว่า แก๊สธรรมชาติยังคงเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญในการเสริมความมั่นคงของระบบไฟฟ้าอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราควรที่จะจัดหาแหล่งแก๊สที่ตอบโจทย์เรื่องเสถียรภาพและเรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงานและความมั่นคงทางด้านราคาที่ดีกว่าการนำเข้าแก๊ส แอล เอ็น จี ซึ่งการพัฒนาแหล่งแก๊ส โอ ซี เอ ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับประเทศไทยในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้นะคะ เรียงลำดับจากสิ่งที่ควรทำก่อนเพราะจะเห็นผลเร็วที่สุดก่อน ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน แล้วก็ค่อยๆทยอยมา ส่วนในเรื่องของ โอ ซี เอ เนี่ยคิดว่าเป็นทางออกที่สำคัญมากสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะถ้าเป็นไปได้ช่วยดึงสไลด์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ
สไลด์อาจารย์ขึ้นมาอ๋อกลายเป็นว่าสี่อันนั้นน่ะอาจารย์เรียงลำดับตามความยากง่าย
ยากง่ายและสิ่งที่น่าจะเห็นใช่ใช่ค่ะ
ที่จะทำ และเร็ว ไม่ได้แปลว่า โอ ซี เอ สำคัญน้อยที่สุดแต่ยากที่สุด
ไม่ใช่ ใช่เพราะต้องอาศัยความร่วมมืออ่าใช่
อาจารย์เลยอยู่สุดท้าย เออเออ
ขอขอดึงสไลด์ขึ้นมาอีกนิดอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างที่กลับไปคำถามเมื่อกี้ค่ะก็อย่างที่ท่านท่านรองสาระได้พูดแล้วค่ะว่าปริมาณการนำเข้าแก๊สนี่คือ
ครับ
gas plan นะครับเอ่อเดี๋ยวเลื่อนได้ค่ะนี่คือ gas plan ค่ะ absolute number ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ถ้าเราดูจริงๆสีแดงก็คือแก๊สจากอ่าวไทยเนี่ยมีการคาดการณ์จนถึงปลายแผนว่าปริมาณมันจะลดลงทำให้ตอนที่เรายังไม่มีการพูดถึง โอ ซี เอ เนี่ยการจัดทำ gas plan เนี่ยทำให้ต้องมีการทดแทนด้วยการนำเข้า แอล เอ็น จี แต่อย่างที่ท่านคุรุจิตพูดค่ะว่าราคา แอล เอ็น จี ต้องขอขอบคุณข้อมูลของอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ดึงข้อมูลมาทำการศึกษาต่อราคาผันผวนมากนะคะราคา แอล เอ็น จี เนี่ยเห็นว่าผันผวนมากโดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ราคา แอล เอ็น จี พุ่งสูงขึ้นเยอะเลยและตอนนี้ยิ่งเกิดความไม่มั่นใจว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะส่งผลต่อการเมืองระหว่างประเทศอย่างไรอีกบ้างจึงกล่าวได้ค่ะว่า แอล เอ็น จี price ตอนนี้มีความเสี่ยงสูงและในฐานะผู้ประกอบการนะคะจากการที่สัมภาษณ์มาหลายที่เขาไม่ได้ต้องการราคาพลังงานที่ถูกอย่างเดียวนะเขาต้องการราคาที่ predictable ได้ด้วยความผันผวนเนี่ยมันจะกระทบต่อการคาดการณ์การวางแผนทางธุรกิจของเขาแต่ในขณะที่แก๊สที่เราผลิตได้ในประเทศของเราอะค่ะจะอ้างอิงกับราคาน้ำมันเตาซึ่งจะปรับตัวช้ากว่าดังนั้นแล้วเรียกว่าถ้าเราสามารถหาแก๊สได้ที่สามารถผลิตได้ในประเทศเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกของทางออกพลังงานในช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะดังนั้นแล้วค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือว่าสำหรับประเทศไทยจริงๆเราต้องให้ความสำคัญกับสมดุลพลังงานทั้งความมั่นคงความมั่นคงและความยั่งยืนนะคะที่ท่านปลัดได้แสดงให้เห็นความมั่นคงคือเรามีทรัพยากรพลังงานภายในประเทศเพียงพอความมั่งคั่งคือราคาเป็นธรรมความยั่งยืนคือพลังงานสีเขียวดังนั้นแล้วทางออกที่ดีที่สุดจริงๆแล้ว end goal ก็คือการใช้พลังงานสะอาดแต่อย่างที่ทุกท่านทราบว่าเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดทับสามร้อยหกสิบห้า จึงต้องมีแก๊สธรรมชาติเข้ามาตัวเสริมใช่ไหมคะแต่แก๊สถ้าเราหาแหล่งที่ตอบโจทย์ทางด้านความมั่นคงทางด้านพลังงานและความมั่นคงทางด้านราคาที่ดีกว่า แอล เอ็น จี ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนั่นก็คือการข้อเสนอที่เราควรที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ โอ ซี เอ เพราะประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นจะบอกว่า นอกจากจะตอบโจทย์ความมั่นคงทางด้านพลังงานนะคะ ความมั่นคงทางด้านราคาแล้วเนี่ยก็จะสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นปิโตรเคมีที่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะเอ่อเป็นผลบวกต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยของเรานะคะ และถ้ามองในเรื่องของภาคสังคมเนี่ยเราก็สามารถสร้างทักษะแรงงานที่มีฝีมือ อย่างเช่นทักษะในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะคะ รวมไปถึงภาครัฐเองก็จะได้ในเรื่องของค่าภาคหลวงภาษีจากการผลิตปิโตรเลียมด้วย แต่แล้วก็ตามก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันสำหรับ การพัฒนาพื้นที่ โอ ซี เอ นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคำถามต่อไปหรือเปล่า หรือว่าอยากจะให้ไป
มันคืออะไรครับอาจารย์ชี้เลยครับ
อ่าโอเค ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่อาจจะเรียกว่าไม่ใช่ข้อควรระวัง สิ่งที่ภาครัฐน่าจะต้องไปเจรจาต่อ ถ้าการเจรจาประสบผลสำเร็จนะคะ ก็คือการที่เราให้สิทธิสัมปทานกับบริษัทข้ามชาติตั้งแต่ปี ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
หนึ่งหนึ่งนะอาจารย์สองห้าหนึ่งหนึ่งครับ
อ่าใช่ใช่ก็จะเห็นว่าถ้าจากรูปนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะคะ พื้นที่ทับซ้อนตั้งแต่ บี ห้า ลงมาถึง บี สิบสอง ปลายๆเนี่ย เราให้สิทธิ์กับบริษัทพลังงานข้ามชาติไปแทบจะทั้งหมด ทั้งเชฟรอนนะคะ เอเดมิส บริติชแก๊ส บริษัทปตทสผบริษัทไทย บริษัทเดียวค่ะ ได้สิทธิ์แค่แปลงเล็กๆ ช่วงใต้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศไทย เราน่าจะให้ภาครัฐลองมีการเจรจากับบริษัทพลังงานข้ามชาติเหล่านี้ดูว่าจะพอให้สิทธิ์บริษัทพลังงานของไทยได้หรือไม่ในการเข้าไปร่วมสำรวจและผลิตปิโตรเลียม เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ เทคนิคหรือว่าความสามารถของบริษัทพลังงานไทยของเรานั้นอาจจะไม่มากพอในการสำรวจและผลิต เออ เราต้องอาศัยบริษัทข้ามชาติใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้บริษัทไทยเราไม่น้อยหน้า ปตทสผเรา number one อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้ว เราควรที่จะมีสิทธิ์ในการที่ได้ประโยชน์จากพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ในเรื่องของการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมด้วย ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศมากที่สุด
ครับอาจารย์ประเมินบรรยากาศมันไปได้ไหมเรื่อง โอ ซี เอ ณ เวลานี้ครับ
น่าจะไปได้
ถ้าถ้าไม่ไปมองในมุมเศรษฐศาสตร์เวลาที่เราเสียไปต้นทุนมันคืออะไรครับ
โห น่าจะ ควรจะไปอย่างยิ่ง วันนี้เห็นฟังทุกท่านพูดก็คือแหล่ง โอ ซี เอ นี่น่าจะต้องเป็น เอ่อ สิ่งที่จริงๆอยากมีหลายนโยบายทำพร้อมกันนะ แต่ว่านโยบาย โอ ซี เอ การผลักดันพื้นที่ โอ ซี เอ เนี่ยน่าจะต้องเป็นสิ่งที่ภาครัฐต้อง take effort มาก เพราะว่าถ้าไม่ทำก็เกิดผลเสียที่ทุกท่านพูดมาทั้งหมดนะคะ เราเสีย เรานั่งทับเงินไว้อยู่ เรานั่งทับแหล่งพลังงานของเราที่น่าจะดึงขึ้นมาได้ใช้ประโยชน์ในช่วงเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะ แล้วก็ขอพูดจบนิดนึงว่า
ครับเชิญครับ
ในหัวข้อของเราพลังงานราคาถูกเนี่ย แต่ขออนุญาต เคลียร์ฐานเศรษฐกิจเปลี่ยนคำนิดนึงคือ definition พลังงานราคาที่เป็นธรรมนะคะ
อืมอืม
อยากจะเสนอว่า จริงๆ ถ้าเรามองทางออกที่ยั่งยืนของประเทศไทย เราควรมองยาวๆ แล้วตอนนี้ไม่ควรจะมองสั้นๆ นี่มันมีสามทางออกง่ายๆเลยค่ะ อาจจะทำยากแต่มันเห็นภาพชัดก็คือข้อแรกคือปรับบทบาทของโรงไฟฟ้าก๊าซ ปัจจุบันเราใช้เป็น base load เนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนื่องจากเราต้องมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ก็อยากจะให้เป็นโรงไฟฟ้าที่ช่วยเสริมความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ก็คือเป็นช่วงที่เวลาไฟฟ้าพลังงานสะอาดนั้นมีไม่เพียงพอ ก็เอาแก๊สเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์มาเสริมความมั่นคง แต่ว่าแก๊สตรงนี้ก็กลับมาที่แหล่ง OCA ว่าควรจะเป็นแก๊สที่ตอบโจทย์ความมั่นคงทางด้านพลังงาน และความมั่นคงทางด้านราคา ก็คือเอาแหล่งแก๊ส OCA มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด อย่านั่งทับเงิน อย่านั่งทับขุมทรัพย์ที่เรามีอยู่นะคะ สอง สิ่งที่น่าจะต้องทำเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันก็คือ เร่งพัฒนาเพิ่มการผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด โดยเร่งลงทุนทางด้านเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมเสถียรภาพของการใช้พลังงานสะอาด ได้ยินกันบ่อยๆ คือการกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่นะคะ Smart Microgrid Demand Response ที่ตัวเนี้ยจะมาเป็นตัวเสริมในระยะยาวของประเทศไทย ให้เราพุ่งสู่การเป็นสมดุลทางด้านพลังงานอย่างแท้จริง สุดท้ายก็กลับมาที่ท่านคุรุจิตกับทุกท่านที่พูดถึงเรื่องการเปิดเสรี คือภาครัฐควรที่จะมีการปรับระบบการผลิตและการซื้อขายไฟให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น นั่นก็คือการที่ยกตัวอย่าง สนับสนุนเรื่องของ Solar Rooftop เพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนนะคะ แล้วก็ปรับโครงสร้างกิจการไฟฟ้าให้เป็นแบบเสรีด้วยพลังงานสะอาด เพื่อที่จะทำให้กลไกราคาเป็นไปตามกลไกตลาดนะคะ เป็นที่รับได้ของผู้ผลิตและผู้ใช้ไฟฟ้า ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีนโยบาย Direct พี พี เอ สองพัน เมกะวัตต์ให้กับ Data Center แต่ขอเน้นอีกทีนึงว่าไม่อยากจะให้มองว่า เป็นแค่ Data Center อย่างเดียว Data Center คือสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นมันกำลังจะเข้ามา เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนะคะ แต่เราอย่าลืมว่าเราควรรักษาฐานของเราที่มีอยู่ก็คือภาคอุตสาหกรรม กลุ่มที่ถ้าเขาไม่ได้พลังงานสะอาดเขาพร้อมจะไป เราต้องรักษาฐานตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่ภาคอุตสาหกรรมที่เขาต้องการพลังงานสะอาดจริงๆ ก็ควรที่จะให้ความสำคัญ โดยการเปิด Direct พี พี เอ หรือการเปิดเสรีไฟฟ้าเปิด ที พี เอ เนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของพลังงานสะอาด
ครับ
เรื่องสมดุลพลังงานด้วยค่ะ
ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ